Symphonic Suite Dragon Quest สี่ The Guide วัน เป็นอัลบั้มดนตรีประกอบเกม Dragon Quest ภาค สี่ ในรูปแบบซิมโฟนิก แต่งและเรียบเรียงดนตรีใหม่โดยโคอิชิ สุกิยามะ บรรเลงดนตรีเวอร์ชั่นใหม่โดยทีมงาน เอ็น เอช เค Symphony Orchestra โดยใช้ต้นฉบับเดิมจากดนตรีประกอบเครื่อง Famicom ที่เรียบเรียงโดยคุณโคอิชิ นากามุระ ตัว ซี ดี อัลบั้มได้ถูกวางขายในวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จัดจำหน่ายโดย Apollo Music Industrial Corporation หมายเลขแคตตาล็อกชุดนี้คือ เอ พี ซี จี เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนที่วางจำหน่ายก็ได้มีการทำออกมาทั้งหมดถึง สาม รูปแบบ หนึ่ง รูปแบบ ซี ดี ตามในคลิปนี้ สอง รูปแบบแผ่นเสียง สาม รูปแบบเทปเพลง มีหลายคนที่อาจจะจำสับสนกับอีกสองอัลบั้มที่ใช้ชื่อเหมือนกัน เป็นอัลบั้มเวอร์ชั่นที่บรรเลงโดย The London Philharmonic Orchestra และอีกอัลบั้มที่บรรเลงโดย The Tokyo Metropolitan Symphony Orchestra แต่ปกก็จะไม่เหมือนกันนะ อัลบั้มนี้จนปัจจุบันก็ยังไม่มีการ reprint ออกมาใหม่ มีเฉพาะแพ็กเกจนี้เท่านั้น แต่ในปี สองพันหนึ่ง ก็ได้มีอีกอัลบั้มที่ออกมาชื่อเดียวกัน คืออัลบั้ม Symphonic Suite Dragon Quest สี่ Plus Original Game Music แต่ดนตรีด้านในจะต่างกับต้นฉบับตรงที่ดนตรีจะใช้เวอร์ชั่นของ PlayStation แทนที่จะเป็นของ Famicom และในปี สองพันเก้า ก็ได้มีอีกอัลบั้มที่ใช้ชื่อเดียวกันออกมาอีกชุด ชื่อว่า Symphonic Suite Dragon Quest สี่ Michibi Kareshi Monotachi เป็น reprint ตัวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ข้อแตกต่างนิดหน่อยก็ใน track ที่ แปด ของเดิมจะเป็นเพลง Balloon Fight และ Sea Breeze ต่อเนื่องกัน แต่เวอร์ชั่นใหม่จะแยก Balloon Fight กับ Sea Breeze ออกมาเป็นคนละ track กัน คุยเรื่องราวรายละเอียดกันไปแล้ว มาดูตัวแพ็กเกจของจริงกัน ตัวกล่องนอกจะเป็นกล่องพลาสติกพื้นดำ ด้านหน้าสกรีนโลโก้ Dragon Quest ภาค สี่ มิชิกิ คาเรชิ โมโนตาชิ สีทอง เงา วาว มีชื่อบริษัท เอนิกซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงกลางเป็นชื่ออัลบั้ม Symphonic Suite Dragon Quest สี่ ด้านในจะมีแผ่นสติ๊กเกอร์โลโก้ แถบโอบิหรือจะเรียกว่า sprite card ก็ได้ สำหรับตัวกล่องซีดี ตัวกล่องปกหน้าจะใช้รูปเดียวกับปกฟามิคอม ด้านหลังจะเป็นรายชื่อ track เพลง ทั้ง Disc หนึ่ง Orchestra Version และ Disc สอง Original Version สันด้านข้างจะเป็นรหัสแคตตาล็อกชื่ออัลบั้ม เปิดกล่องด้านในมาจะพบเล่มคู่มือ ด้านในจะเป็นตัวโน้ตและรายละเอียดภาษาญี่ปุ่น มาลองเปิดดูทีละหน้ากัน ตัวแผ่นดิสแผ่นหนึ่ง Orchestra Version สกรีนพื้นสีเหลือง มี สิบเอ็ด track คงเปิดทั้งเพลงในคลิปนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเหตุผลเรื่องลิขสิทธิ์ ตัวแผ่นดิสแผ่นสอง Original Version สกรีนพื้นเขียว มี เจ็ด track ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สวัสดีครับ